สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับ สวัสดีท่าน ผู้รักสุขภาพ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ พบกันในวันอาทิตย์ในวันที่เป็นการพักผ่อนของทุกๆคนนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูทอดกฐินนะครับ หลายๆคนหลายๆพื้นที่มีการทอดกฐินกันในวันนี้ นะครับ ใครไม่ได้ไปทำบุญก็ฝากกันไปนะครับ ถ้าใครได้ไปทำบุญที่วัดก็ถือว่าท่านมีบุญใหญ่นั้นท่านโชคดี ถือท่านไม่ได้ไปท่านฝากเข้าไปท่านก็ได้บุญนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน มาบอกกล่าว เป็นเรื่องราวดีๆให้ทุกคนได้รู้ได้รับทราบ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าโคตรโชคดี สินค้าที่สร้างชีวิตให้กับผู้คนมากมาย สินค้าที่สร้างอนาคตให้กับหลายๆคน เป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพ นะครับ ผมอยากจะมาบอกทุกๆคนว่าผมเอง นะครับ ผ่านการเป็นผู้ป่วยมาช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนะครับ เป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะครับ แต่วันนี้ผมมีความสุขมีสุขภาพได้ต้องขอขอบคุณสินค้าที่สร้างให้ชีวิต ผมมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในวันนี้นะครับ เพื่อนๆครับ พี่ๆครับ วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด เหนืออื่นใดก็คือสุขภาพของเราเองใช่ไหมครับ สุขภาพคือต้นทุนชีวิตที่ดีที่สุด สุขภาพคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง วันนี้ถ้าเราอยากจะ ไปดูแลผู้อื่น ให้เริ่มนับหนึ่งที่ดูแลตัวเราเอง ให้เริ่มนับหนึ่งที่ตัวเราเองนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ ผม รักทุกคน ผมรักสุขภาพ โดยเฉพาะผมดูแลสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์สูงสุด ผมเป็นห่วงทุกคน อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ผมดื่มไฮโปรเพื่อเสริมและสร้างสุขภาพให้ผมให้แข็งแรง วันนี้เพื่อนๆครับ ผมอยากจะมาบอกมาแบ่งปันมาบอกกล่าวให้คนที่ผมรักทุกคนในวันนี้ ได้มารับรู้ เพื่อมาแบ่งปันสิ่งดีๆว่า ทำไมเราจึงต้องมาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นี่คือสินค้าที่ขายดีที่สุด เป็นโคตรสินค้าที่ขายดีมาอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลา 7 ปี และสร้างชีวิตผู้คนมากมายหลายหมื่นคน ให้กลับมาซื้อสินค้าและซื้อซ้ำทำไมเถอะครับ เพราะคนเหล่านั้นหลังจากที่ได้ทานไฮโปร เขามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น เขามีผิวพรรณที่ดีขึ้น เพราะไฮโปรเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืช 4 ชนิด ที่ดูแลอย่างลึก ถึงเซลล์ของท่าน ไฮโปรคือเวย์โปรตีนที่สกัดจากพืช ไฮโปรเป็นอาหารของเซลล์ ไฮโปรเป็นอาหารของเซลล์เมื่อทุกคนดื่มไฮโปร ทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง นี่คือสินค้าที่โคตรขายดีและขายดีอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ผมทานไฮโปร ในทุกเช้าเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ผมทานไฮโปรเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้มีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผมทานไฮโปรเพื่อให้มีกล้ามเนื้อที่กระชับ และหลายๆ ครั้งที่ผมแนะนำให้ผู้ที่ได้ทานไฮโปร เขาได้ทานไฮโปร อย่างเช่นแฟนผมเองได้ทานไฮโปรอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 3 เดือน วันนี้เป็นผู้หญิงที่ผิวพรรณสวยงามมาก ไม่มีไขมันส่วนเกินตามร่างกาย ที่ต้นแขน ที่ต้นขา ที่สะโพก ไขมันส่วนนั้นจะกระชับหายไปไฮโปรช่วยท่านได้ ฉะนั้นท่านดื่มไฮโปรเพื่อเสริมสร้าง กล้ามเนื้อให้กระชับและแข็งแรง ผู้หญิงดื่มได้ให้กล้ามเนื้อให้รูปร่างของท่านได้สัดส่วนที่สวยงาม ส่วนผู้ชายหลังจากท่านดื่มไปแล้ว ท่านจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ผมได้แบ่งปันให้กับทุกๆคนได้รับรู้ นะครับ ได้รับรู้ และก็บอกจากประสบการณ์ตรง นี่คือประสบการณ์ตรงว่านี่คือสินค้าโคตรขายดีของบริษัท Success More ผมได้รู้จักบริษัท Success More มา 4 เดือน ผมทานอย่างต่อเนื่อง ผมทานไฮโปรอย่างต่อเนื่อง เพราะผมต้องการให้มีสุขภาพผมแข็งแรง ผมต้องการให้มีสุขภาพผมแข็งแรง ผมจึงทานไฮโปร เพื่อเสริมสร้างร่างกาย และนี่คือสินค้าที่โคตรขายดี และขายดีอย่างต่อเนื่องมาอย่างสม่ำเสมอ ทุกคนชอบ ทุกคนใช้ ทุกคนมาซื้อซ้ำ ฉะนั้นเพื่อนๆครับ เพื่อมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคน ผมต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ไฮโปรเป็นโปรตีนจากพืช ช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลอาหารเจแล้ว ท่านทานอาหารเจ ร่างกายของท่านอาจจะ ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ แต่ท่านต้องเสริมด้วย ไฮโปรเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืช 4 ชนิด ที่เสริมและทดแทนเข้าสู่ร่างกายของท่าน มีแร่ธาตุและกรดอะมิโนต่างๆ ครบถ้วนตามที่ร่างกายจำต้องได้รับในแต่ละวัน ท่านทานอาหารเจ ท่านได้บุญกุศลยิ่งใหญ่ ท่านทานไฮโปร ท่านก็ได้ร่างกายที่แข็งแรงเช่นกัน และก็ไม่ขัดตามหลักศาสนา ถูกต้องตามหลักของอาหารเจ ทานไฮโปรช่วงเทศกาลอาหารเจ ท่านจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุด นะครับ ผมรักทุกคน ผมอยากบอกว่า ไฮโปรช่วยเสริมและสร้างกล้ามเนื้อของท่านให้แข็งแรงได้ ไฮโปรในราคาพิเศษในช่วงเทศกาลกินเจนี้ ในช่วงเทศกาลกินเจนี้ ผมจึงมาบอกบุญกับทุกๆคน ให้ท่านทานไฮโปรเป็นโปรตีนจากพืช เพื่อทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ เพื่อทดแทน โปรตีนที่ได้รับในแต่ละวัน ท่านทานไฮโปร1ซอง ท่านได้โปรตีนครบถ้วนตามที่ร่างกายได้รับในแต่ละวัน ไฮโปร1ซอง นะครับ ท่านจะได้รับโปรตีนครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ และสามารถกินดื่มทดแทนมื้ออาหารได้ ฉะนั้นผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักจึงเหมาะอย่างยิ่ง นะครับ เพราะสามารถกินทดแทนมื้ออาหารได้ทันที ส่วนผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับ ไม่มีไขมันส่วนเกิน ผมเป็นตัวอย่าง ผมทานแล้วผมอยากจะบอกกล่าวว่าผมไม่มีไขมันส่วนเกิน 3 เดือนที่ผมทานอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มีผู้ที่ผมแนะนำไปแล้ว มากกว่า 3 คน ที่ทานอย่างต่อเนื่อง เข้ามาเป็นกล่องที่ 10 แล้ว ฉะนั้นเขาอาจจะไม่บอกคนอื่น แต่ผมอยากบอกท่านว่าเขาทานและเขามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เช่นนั้นเขาไม่มีการซื้อซ้ำ และมีคนซื้อซ้ำมากกว่า 10,000 คน จึงเห็นผลกันทีว่าไฮโปรเป็นโปรตีนจากพืชที่ทดแทนมื้ออาหารได้จริง และร่างกายของเขาสมส่วน ไม่มีไขมันส่วนเกินอยู่ตามแขนตามขาและตาม body ของท่าน ฉะนั้นอยากมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ซื้อไฮโปรไปทาน ผมให้ท่านในราคาพิเศษในช่วงเทศกาลกินเจ ติดต่อมานะครับ หมวดสุวิทย์ กล้าการันตี ผมหมวดสุวิทย์กล้ารับผิดชอบต่อสุขภาพของท่าน ถ้าท่านทานแล้วแน่นอนท่านเห็นผล ท่านเห็นผลนะครับ ผมพิสูจน์ด้วยไฮโปรตลอดระยะเวลา 3-4 เดือน ผมทานอย่างต่อเนื่องและออกกำลังกายแค่พอเหมาะ วันนี้ผมได้รูปร่างที่สัดส่วนไม่มีไขมันส่วนเกิน ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็ดูดี ใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็ดูดี แต่งเครื่องแบบก็ดูเท่ไม่มีส่วนเกิน ผมรักทุกคน ผมต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และเมื่อท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ให้ท่านซื้อไฮโปรไปฝากกับผู้มีพระคุณของท่าน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ซึ่งเขาทานโปรตีนไม่ได้ เขาทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ได้ แต่ถ้าท่าน ซื้อไฮโปรไปให้ผู้สูงอายุท่านได้ทาน เป็นไฮโปรที่สกัดจากพืช นะครับ ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้เร็วกว่า และผู้สูงอายุจะมีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อผู้สูงอายุหรือผู้มีพระคุณมีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อนั้นแหละครับ เราก็จะมีความสุขสูงสุด สวัสดีครับ น้องงาวครับ พี่กลับมาบ้านที่ควนมีดนะครับ วันนี้พี่อยู่ควนมีดนะครับ มาที่จะนะบ้านเรานะครับ จึงมาบอกกล่าวว่าพี่ทานไฮโปร วันนี้พี่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง กล้าพูดว่ากลับมาย้อนวัยหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเคยผ่านเวทีการขึ้นสังเวียนมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากบอกทุกคนว่าไฮโปรช่วยท่านได้นะครับ สวัสดีครับน้องครับ วันนี้พี่กลับมาบ้านที่บ้านแซะนะครับ อยู่ที่ควนมีดนี่แหละนะครับ จึงแนะนำทุกคนว่าไฮโปรเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ผู้ที่ต้องการเสริมสร้างร่างกาย และผู้ต้องการกระชับสัดส่วนให้แข็งแรง ถ้าผู้สูงอายุเหมาะมาก ท่านจะฟื้นจากสุขภาพที่อาการป่วย อาการหลับไม่สนิทนะครับ ท่านั้นเมื่อเขาได้ทานแล้วเขามีสุขภาพที่สมบูรณ์ ผมเองมาบอกด้วยตัวผมเอง ผมทานต่อเนื่องมา 3 เดือน ผมกลับมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ผมไม่มีไขมันส่วนเกินในร่างกาย ทุกส่วนกระชับและแข็งแรง กลับมาย้อนวัยหนุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แต่งเครื่องแบบก็จะดูดีนะครับ ฉะนั้นจึงอยากจะมาบอกกับทุกๆคนที่ผมรักว่า ซื้อไฮโปรในช่วงเทศกาลเจ ไปดื่มไปทานสำหรับผู้ที่กินเจ ผมจะยินดีให้ราคาพิเศษเพื่อสร้างบุญร่วมกัน หรือถ้าท่านซื้อไปฝากกับผู้มีพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ ผมก็ยินดีให้ราคาพิเศษ นะครับสำหรับทุกคนนะครับ ไฮโปร 1 ซอง ทดแทนมื้ออาหารได้ 1 วัน มีแร่ธาตุกรดอะมิโนต่างๆ ครบถ้วนตามที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับในแต่ละวัน ผมกล้าการันตีด้วยตัวผมเอง ผมพิสูจน์แล้ว ผมชอบและผมเห็นผล วันนี้ผมมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เพื่อนๆครับ ไฮโปร เป็นโปรตีน เป็นเวย์โปรตีนที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที ข้อมูลเชิงลึกไฮโปรเป็นอาหารของยีสต์ เป็นอาหารของเซลล์ในร่างกาย โทษนะครับ ไฮโปรเป็นอาหารของเซลล์ ดังนั้นเมื่อท่านทานไฮโปรไปแล้ว เซลล์ของท่านได้รับ เวย์โปรตีนเข้าไปเซลล์กินอิ่ม เซลล์กินอิ่มเซลล์แข็งแรงเมื่อเซลล์แข็งแรงเมื่อนั้นแหละครับร่างกายของท่านก็จะแข็งแรง เซลล์มีความสุขเซลล์แข็งแรงร่างกายของท่านก็จะแข็งแรง ดังนั้นดูแล ตัวท่านเอง ดูแลอย่างลึกถึงระดับเซลล์ของท่านเซลล์ไม่ป่วยเราไม่ป่วยผมอยากทุกคนว่า ดื่มไฮโปร นะครับ ผู้ใดสนใจ 1 inbox เข้ามา หรือโทรติดต่อหมวดสุวิทย์ 089-598-5511 นี่คือยอดสินค้าที่ขายดีตลอดระยะเวลา 7 ปี มีผู้มาซื้อซ้ำมากกว่าหมื่นคน และทานต่อเนื่องมามากกว่าหมื่นคน นะครับ จึงกล้าการันตีด้วยตัวผมเองว่าผมทานแล้วผมชอบและผมมีสุขภาพที่แข็งแรง ผมรักทุกคนผมต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง โดยเฉพาะการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพแต่ท่านต้องเสริมเข้าไปอีกส่วนหนึ่งเพื่อมีสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุดนะครับ สุขภาพสมบูรณ์สูงสุดคือต้นทุนชีวิต ต้นทุนชีวิตที่ดีที่สุดคือการมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์เมื่อท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วท่านก็ออกไปทำงานที่ไหนก็ได้ ไปช่วยเหลือคนหนึ่งคนใดก็ได้ดูแลรับผิดชอบทุกๆคนได้ ดังนั้นให้เริ่มต้นนับหนึ่งที่ตัวของท่านเอง นะครับสร้างตัวท่านเองให้แข็งแรง สร้างตัวท่านเองให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์สูงสุด แล้วท่านก็ได้ไปดูแลคนอื่น สุดท้าย อยากบอกทุกคนว่านี่คือสินค้าโคตรขายดี ผมบอกสินค้าตัวนี้ผมอยากให้สินค้าตัวนี้ไปดูแลท่านผมอยากให้ไฮโปรไปสร้างสุขภาพของท่านผมอยากให้ไฮโปรไปอยู่ในครอบครัวของท่านผมอยากให้ไฮโปรไปอยู่ในหัวใจของท่านและสร้างท่านให้แข็งแรง สร้างท่านให้แข็งแรงสร้างครอบครัวท่านให้แข็งแรงสร้างบรรพบุรุษท่านให้แข็งแรงดังนั้นผมยินดีให้ราคาพิเศษสำหรับทุกๆคน inbox เข้ามาหรือติดต่อเข้ามาทางหมายเลขโทรศัพท์ 089 598 5511 089 598 5511 นะครับใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ก็ได้นะครับ 089 598 5511 ผมกล้าการันตีด้วยตัวผมเองผมใช้แล้วผมชอบผมใช้แล้วผมมีสุขภาพดีผมใช้แล้วผมมีสุขภาพที่แข็งแรงจึงนำเรื่องราวเหล่านี้มาบอกกับทุกคน นะครับ ซื้อไฮโปรวันนี้ในช่วงเทศกาลกินเจนะครับผมให้ทุกท่านในราคาพิเศษ ยินดีที่ท่านรักสุขภาพเช่นเดียวกัน ยินดีที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับ สิ่งดีๆและขอบคุณจักรวาลที่ส่ง ข้อมูลทั้งหมดไปถึงหัวใจของผู้คนให้ทุกคนได้รู้และเข้าใจว่าสุขภาพที่แข็งแรงให้เริ่มต้นจากการดูแลเซลล์ให้แข็งแรงเมื่อเซลล์ไม่ป่วยท่านไม่ป่วยไฮโปรเป็นอาหารของเซลล์เซลล์กินอิ่มสุขภาพท่านอิ่มสุขภาพท่านแข็งแรงสุขภาพท่านดีให้เริ่มต้นที่ดูแลตัวเอง ไฮโปรเป็นโปรตีนเสริมจากพืช ที่ทดแทนมื้ออาหารให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ติดต่อมานะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณขอบคุณ อ๋อสนใจสั่งซื้อ inbox เข้ามาครับ inbox เข้ามาหรือโทรศัพท์ตามที่ผมให้ไว้นะครับที่ผมให้ไว้ผมยินดีให้ราคาพิเศษทุกคน นะครับส่งให้ถึงบ้านทุกคนนะครับส่งให้ถึงบ้านทุกคน ยินดีนะครับ ดื่มอย่างไรอ๋อดื่มอย่างไรนะครับถ้าต้องการแค่ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงท่านดื่มตอนเช้าละลายในน้ำธรรมดานะครับอย่าละลายในน้ำร้อน ละลายในน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา นะครับ แล้วก็ดื่มได้ทันที โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรักสุขภาพให้ดื่มก่อนที่จะไปออกกำลังกาย30นาทีและท่านจะได้มีกล้ามเนื้อที่สวยงามขึ้นนะครับ อ๋อครับใช่ครับสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ลดน้ำหนักผู้ที่ลดน้ำหนักก็คือให้ทานทดแทนมื้ออาหารตอนเช้าและตอนค่ำจะเห็นผลได้เร็วมาก นะครับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักขอบคุณสำหรับคำถามครับถ้าผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ให้ทานไฮโปรก่อนอาหารค่ำนะครับหรือก่อนอาหารเช้าด้วยนะครับแต่ถ้ามื้อค่ำกินไฮโปรแล้วไม่ทานข้าวค่ำด้วยจะลดได้เร็วมาก และท่านจะได้โปรตีนที่ครบถ้วนอยู่แล้วท่านไม่ต้องกลัวนะครับ อ๋อถ้าลดแล้วร่างกายกลับโยโย่กลับมาอ้วนอีกไหมไม่มีครับท่านทานไฮโปรนะครับต่อเนื่องนะครับ ไขมันส่วนเกินที่อยู่ตามต้นแขนนะครับต้นขาหรือสะโพกจะกระชับเป็นสัดส่วนจะแปลงไขมันมาเป็นโปรตีนในร่างกายแปลงไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อในร่างกายและท่านก็จะแข็งแรงดูไม่โยโย่ดูสวยงามครับดูสวยงามได้สัดส่วนที่สวยงามนะครับ ผมกล้าการันตีนะครับมีผู้ใช้แล้วนะครับเก็บภาพมาแล้วติดต่อมาผมจะให้ภาพผู้ที่ทาน อย่างต่อเนื่องมา3เดือนวันนี้เขาสวยขึ้นนะครับมีกล้ามเนื้อที่สวยขึ้นนะตะโพกก็สวยขึ้นต้นแขนก็ไม่มีที่อ่อนย้อยสำหรับผู้หญิงนะครับตอนนี้เข้าวัย53 54มาแล้วนะครับทานต่อเนื่องมา3เดือน กลับมาสวยย้อนวัยเลยนะครับสวยผิวพรรณกระชับสมสัดส่วน โอเคขอบคุณมากสำหรับคำถาม จะสั่งซื้อครับตามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0895985511 โปรพิเศษช่วงเทศกาลกินเจ นะครับเพื่อร่วมทำบุญด้วยกันอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและได้บุญกุศลร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ